ไตเสื่อมเรื้อรังระยะ 1-3 ไม่เป็นเบาหวาน จะทานอะไรได้บ้าง คลิปนี้มีแนะนำครับ อาหารและเครื่องดื่มที่ทานได้ครับ กลุ่มโปรตีนคุณภาพดี 1. เนื้อปลา อกไก่ อกเป็ด ลูกชิ้นไก่ ไข่ขาว เต้าหู้แข็ง เต้าหู้ขาว แล้วก็อาจจะกลุ่มน้ำเต้าหู้ กลุ่มคาร์โบไฮเดรต ข้าวสวย ข้าวต้ม เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่ขาว ข้าวโอ๊ต ข้าวโพด วุ้นเส้น ไขมันที่ดี น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันคาโนล่า น้ำมันเมล็ดชา น้ำมันวอลนัท เครื่องดื่มที่แนะนำ น้ำสมุนไพรกลุ่ม น้ำขิง น้ำใบเตย น้ำมะนาว น้ำมันชัน ที่ไม่เติมน้ำตาล ทุกตัวไม่หวาน ผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำ ชมพู่ เชอร์รี่ ท้อ สาลี่ ละมุด แอปเปิล ลูกแพร สละ ส้มโอ ส่วนผักที่แนะนำ กะหล่ำปี ผักกาดขาว ถั่วพลู แตงกวา หัวหอม มะระ ฟักเขียว และทั้งหมดคือกลุ่มอาหารที่แนะนำให้ทานนะครับ แนะนำไปหาทานดูนะครับ หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อการดูแลสุขภาพ สามารถทักเข้ามาได้เลย ทางทีมงานเราพร้อมดูแลให้คำปรึกษาครับ